โอ้โห ว้าว
บ้าเปล่าเนี่ย
โอ้ ว้าว โอ้โห
โอ้โห ว้าว VCT
ว้าว กูไม่ทิ้ง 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 โอ้โห โอ้โห เงียบมากเลยครับ VCT นะ โอ้โห โคตรเงียบ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับท่อ VCT หวานเจี๊ยบ